หน้าที่ผ่านมารู้สึกว่าเราจะมีพื้นที่ในการเขียนไม่พอ ฉะนั้นในหน้านี้เราจะเขียนให้กระชับขึ้นนะครับ ยังคงเป็นเรื่องของการบวกเศษส่วน แต่ทีนี้มีเศษส่วนจำนวนที่มากกว่า สอง ชุดนะครับ เป็น สาม ตัว ลองดูกันเลยข้อนี้ เขียนเอาไว้ที่ เขียนเอาไว้ที่ข้างบนนี้เลยก็กันนะครับ จะได้มีพื้นที่เยอะหน่อย ลอกโจทย์เหมือนเดิมครับ สี่ส่วนเก้า บวกด้วย สองส่วนสาม บวกด้วย สามส่วนสี่ นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เวลาเราทำการบวก ทีนี้เวลาเราทำการบวก เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ มันลักษณะของมันอยู่ในลำดับเดียวกัน มันทำพร้อมกันได้ ฉะนั้นเราจะแปลงส่วนให้มันเท่ากันทีเดียวเลยทั้งสามตัวก็ได้นะครับ ตัวที่จะได้ที่เป็นตัวคูณร่วมกันก็คือ สามสิบหก เนาะ ฉะนั้นเราจะเอา เราจะแปลง เก้า สาม แล้วก็สี่เนี่ยให้กลายเป็น สามสิบหก นะครับ แล้วก็ใช้ตัวอะไรคูณแล้วได้ สามสิบหก ก็ต้องไปคูณด้วยข้างบนตัวเดียวกันนะครับ อะไรคูณสามได้ สามสิบหก ก็ไปคูณกับสองข้างบนด้วย อะไรคูณสี่ได้ สามสิบหก ก็คูณด้วยสามข้างบนด้วย ตัวที่ได้ก็คือ เอา สี่ส่วนเก้าก่อน สี่ส่วนเก้า จะต้องเอาไปคูณกับสี่ครับ คูณทั้งข้างบนและข้างล่าง แล้วบวกด้วยชุดที่สอง ชุดที่สองคือ สองส่วนสาม นะครับ สองส่วนสาม ก็จะได้ เอาไปคูณกับ สิบสอง ครับ สิบสอง สาม สามสิบหก อ่ะ สามสิบหก ครับ สามสิบหก แล้วก็บวกกับ สามส่วนสี่ สี่คูณกับเก้าเนาะ สี่ เก้า ได้ สามสิบหก เก้า ครับ ฉะนั้น สาม คูณกับเก้าด้วย เราก็จะได้ สี่ สี่ สิบหก เก้า สี่ สามสิบหก บวกด้วย สองคูณสิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ สามคูณสิบสอง ได้ สามสิบหก บวกด้วย สามคูณเก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด สี่คูณเก้า ได้ สามสิบหก จากนั้นเราบวกกันได้แล้วครับ นะฮะ ได้ หกสิบเจ็ด บวกกันนะ บวกกัน สิบหก บวก ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ได้ หกสิบเจ็ด แล้วก็ส่วนไม่ต้องเอาไปบวกกันนะครับ ส่วนเอามาเขียนเลยครับ แล้วก็ทำให้เป็นเศษส่วนขั้นต่ำ หรือว่าเศษส่วนอย่างง่ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับ ถือเป็นเศษส่วนอย่างง่าย ได้ หนึ่ง สามสิบหก หนึ่ง สามสิบหก เศษอยู่ สามสิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก ตอบได้แล้วครับ แสดงให้เห็นนะครับว่าการบวกเนี่ยเมื่อลำดับมัน มันเหมือนกันนะครับก็ทำไปพร้อมกันได้เลยครับ เพราะมันเอามาบวกกันพร้อมกันได้ในทีเดียวอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่ง เศษสามสิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก โอเคมาข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็เขียนวิธีทำไปแต่เราลอกโจทย์ไปก่อนครับ สิบส่วนยี่สิบเอ็ด คูณด้วย หนึ่งเศษสองส่วนห้า คูณด้วยห้าส่วนสิบสี่ อันดับแรกเลยที่เราจะทำก็คือแปลงจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินตัวอื่นเราเอาไว้ก่อน เขียนลอกโจทย์มาก่อนลอกให้เหมือนเดิมสิครับ ลอกมาก่อนห้า หนึ่ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ดส่วนห้า นะฮะห้าส่วนสิบสี่ก็ยังคงเดิม นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปคูณ คูณมันก็คูณทีเดียวได้เลยเหมือนเหมือนกับบวกตะกี้ครับ นั้นลากยาวไปเลยครับยี่สิบเอ็ด คูณห้าคูณสิบสี่ นะฮะ เวลาเราคูณทำจากซ้ายไปขวานะครับ ข้างซ้ายก่อนได้คำตอบแล้วก็เอาคำตอบตรงนี้ ไปคูณกับห้า ได้คำตอบตรงนี้แล้วไปคูณกับสิบสี่อีกทีนึง จากนั้นนะครับทำการทอนค่า หรือ ใครจะใช้วิธีการตัดก็ได้เห็นไหมครับตัดปุ๊บ ห้าตัดห้าได้หนึ่งได้หนึ่งนะครับ เจ็ดตัดสิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ โอเคไหม มันก็จะได้อยู่เป็นคำตอบในบรรทัดถัดมานะครับก็จะได้เป็นสิบ ส่วน สี่สิบสอง ยังไม่ใช่เศษส่วนขั้นต่ำเราตัดออกมาอีกทีหนึ่งหารด้วยสองครับ หารด้วยสอง ก็จะได้ห้า ส่วนยี่สิบเอ็ด คำตอบตรง บรรทัดสุดท้ายจะได้ ห้าส่วน ยี่สิบเอ็ดแล้วนำไปตอบคำถามได้ครับ ตอบ ห้าส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด เห็นไหม ในการคูณนะครับมันเป็นเครื่องหมายเดียวกันคูณพร้อมกันได้เลยครับ นะฮะ ถ้าเราจะคูณด้วยการ คูณทีละคู่ให้ทำข้างซ้ายก่อนนะครับตามกฎก็คือทำข้างซ้ายก่อนได้คำตอบมาแล้วมาคูณข้างขวาตัวเลขจะเยอะเลยล่ะ ฉะนั้นเราใช้วิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือการตัดห้าตัดห้าเห็นไหมเหลือหนึ่งกับหนึ่ง นะครับก็คือใช้ไม้ห้าไปตัดนะฮะห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า อันนี้ตัดด้วยเจ็ดก็คือเจ็ด หนึ่ง เจ็ดอันนี้อันนี้ก็ตัดด้วยเจ็ดเหมือนกันเจ็ด สอง สิบสี่ฉะนั้นจะเหลือสิบ คูณหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้สิบ ยี่สิบเอ็ด คูณหนึ่ง คูณสอง ได้ สี่สิบสอง ฉะนั้นก็จะเป็น สิบ ส่วน สี่สิบสอง แต่ว่ามันเป็น อ่า มันยังไม่ใช่เศษส่วนขั้นต่ำ เราตัดให้เป็นเศษส่วนขั้นต่ำนะครับ ตัดด้วยแม่ อ่า ตัดด้วยสองนะครับ ตัดด้วยสูตรคูณแม่สอง ก็จะได้ สอง ห้าสิบ นะฮะ สอง ยี่สิบเอ็ด เป็น สี่สิบสอง นะครับ ได้คำตอบสุดท้ายออกมาแล้วนำมาตอบคำถามครับ แค่นี้เองสำหรับโจทย์ข้อที่สี่นะครับ ในหน้าที่ ห้าสิบสอง ครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในหน้าถัดไปครับ